เอ่อไปเที่ยวมาครับ นั้นคลิปนี้จะมาเล่าว่า จะเล่าเรื่องสถานที่ที่เพิ่งไปมา ก็คือ เอ่อที่ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ โดยที่กิจกรรมที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเนี่ยที่ผมไปมาก็คือไป ดูช้างนะครับ ก็จะมาไล่เรียงตั้งแต่ว่า การจะเข้าไปเข้าไปได้ยังไงต้องตั้ง Google Map เอ่อ search หาคำว่าอะไร แล้วก็ มีข้อกำหนดกำหนดการอะไรบ้างนะครับ ในการเข้าไปเที่ยว ช้างป่ากุยบุรี แล้วก็เรื่องความประทับใจว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในนั้นมีอะไรบ้างเนาะ เริ่มแรกเนี่ย เออให้เราโทรไปถามจะโทรไปถามทางอุทยานก่อนนะครับ โดยที่เบอร์โทรแล้วก็ หาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ไปว่าเอออุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ เราก็โทรไปถามว่า เออสภาพอากาศเป็นยังไงเข้าไปเที่ยวได้ไหมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เปิดทุกวันแล้วก็เข้าไปเที่ยวได้อยู่แล้วเนี่ยได้ได้อยู่แล้วแหละนะครับ โดยที่เวลากำหนด เวลาที่จะเข้าสามารถที่จะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ ก็คือตั้งแต่บ่ายบ่ายสองโมง แล้วก็ต้องออกมาภายในหกโมงนะครับ เพราะว่าเออเขาจะให้ช้างได้พักผ่อนบ้าง เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นการรบกวนช้างด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะมีเวลาอยู่ในช่วงบ่ายสองถึงหกโมงนะครับ โดยที่เอ่อ ที่ที่พี่พนักงานเขาแนะนำเนี่ยว่าเราจะไปเราควรจะไปช่วงไหนดีครับช่วงฤดูไหน เขาก็แนะนำว่าให้ไปช่วงฤดูฝน เพราะว่าอากาศก็จะเย็นสบายๆไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็ช้างเนี่ยก็จะออกมา หากินกัน เพราะว่าช้างมันก็จะกินหญ้ากินต้นไม้อะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเป็นพวกหน้าแล้งอ่ะ ช้างมันจะไม่ค่อยออกนะครับ โอกาสเห็นจะน้อยเนาะ ทีนี้พอเราเอ่อตัดสินใจได้แล้วเนี่ยว่าเราจะไปเที่ยวช่วงบ่ายโมงเนาะ เราก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ เอ่อดูสภาพอากาศให้ดีว่าถ้าฝนตกหรือเปล่า แต่ว่าเอ่อที่ ที่อุทยานเนี่ยเขาจะมี เสื้อกันฝนมีร่มอะไรให้นะครับ ถ้าเกิดฝนตกนะ เท่าที่ถามพี่พนักงานมานะครับ แต่ว่าถ้าเตรียมไปเองได้ก็เตรียมไปเองเนาะ ถ้าเกิดฝนตกนะครับ แล้วก็เลือกวันให้ดีๆ เพราะว่าถ้าเลือกวันถูกเนี่ย มันจะ ต่างกันลิบลับเลย เท่าที่ผม สัมผัสได้นะครับ ถ้าเราเลือกวันไปที่ถูก เนื่องด้วยมันเป็นตอนบ่ายอ่ะ ถ้าเราไปช่วงที่มันร้อนหน่อยอ่ะ มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปช่วงหน้าฝนแล้ว เอ่อฟ้ามันเปิดเปิดฝนฝนไม่ตก แล้วก็แดดไม่แรงเนี่ย อันเนี้ย บรรยากาศมันจะดีตลอดทริปเลย ซึ่งซึ่งช่วงที่ผมไปคือช่วงหน้าฝนเนาะ คือดูสภาพอากาศเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ แล้วก็เดินทางไปโดยที่วิธีการเดินทางไปเนี่ย ให้เราพิมพ์ไปใน Google Map ว่าจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ เอ้ยจุดชมช้าง ให้พิมพ์คำว่าชมช้างอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ ถ้าตั้งไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีมันจะไปอีกที่หนึ่ง ให้เราตั้งไปที่จุดชมช้างนะครับ ให้เราให้เรา search หาว่าจุดชมช้างกุยบุรี มันก็จะนำเราไป แต่ว่าระวังนิดนึง ถ้าสัญญาณเน็ตไม่ได้แรงมาก มันอาจจะเอ่อเน็ตมันอาจจะดับไปกลางทางแล้วเราอาจจะไปไม่ถูกนะครับ แต่ว่าเอ่อเท่าที่ผมไปมาเนี่ย ระหว่างทางมันก็มีป้ายบอกทางเรื่อยๆนะครับ ว่าอีกกี่กิโลถึงอีกกี่กิโลถึงมันจะมีรูปสัตว์ ซึ่งสื่อถึงอุทยานนะครับ ก็จะบอกทางเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะก็ไม่โอกาสหลงก็มันเป็นทางตรงส่วนใหญ่อะก็อาจจะไม่หลงนะครับ แต่ก็ดูแมปดูอะไรไว้ก่อนก็ได้นะซูมเอาดูว่าเออต้องเลี้ยวตรงไหนบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้เลี้ยวเท่าไหร่อ่ะข้างในก็จะไม่มีเน็ตครับพอเราไปถึงปุ๊บเออเขาจะมีค่าเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบครับแต่ก็ถ้าเราจะไปดูช้างเนี่ย มันจะต้องเสียค่ารถนำเที่ยวแล้วก็ไกด์อีกแปดร้อยห้าสิบบาทต่อคันนะครับ ซึ่งคันหนึ่งเนี่ยสามารถนั่งได้หกคน เราไปได้หกคน ก็จะแปดร้อยห้าสิบบาท โดยที่เราจะเที่ยวเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเราไปเองแบบ private ก็คือเราจ้างไกด์ส่วนตัว แล้วเราก็ไปกันเองแบบ family trip ครับเขาก็จะรอเราตามเท่าที่เราแบบจะกลับกี่โมงก็ได้ แต่ว่าก็คืออยู่ในช่วงบ่ายสองถึงหกโมงนะครับ ก่อนหกโมงเนี่ยเขาก็จะต้องเรียกให้ออก เราจะอยู่แช่นานแค่ไหนก็ได้ครับตัวผมเองก็ไปตั้งแต่บ่ายสามกว่าๆเลย แล้วก็อยู่ยันหกโมงเลยนะครับทีนี้ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่จะมีเลยที่รู้สึกว้าวๆเลยตอนที่ผมไป คือผีเสื้อเยอะมาก ผีเสื้อบินแบบเยอะในระดับที่ว่ายืนตรงไหนก็มีผีเสื้อ หน้าห้องน้ำก็มีผีเสื้อ ลานโล่งๆก็มีผีเสื้อ แล้วผีเสื้อมันเป็นแบบมันเป็นผีเสื้อธรรมชาติที่เป็นธีมเดียวกันหมดอ่ะ คือผีเสื้อที่เราเห็นตามบ้านอะไรเงี้ย มันอาจจะมีหลากสีใช่ไหมสีส้มสีอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันเป็นผีเสื้อที่อยู่กันเป็นฝูง แล้วก็สีมันก็เป็นสีกรุ๊ปกรุ๊ปเดียวกัน สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีดำมันจะมีอยู่สามสี แล้วก็บินแบบเหมือนอยู่ในหนังเหมือนอยู่ในละครอ่ะเหมือนอยู่ใน เอ็ม วี อ่ะบินทั่วเลยแบบโอ้โหเยอะมาก เยอะแบบโคตรเยอะเยอะจริงๆแล้วมันก็จะอยู่เต็มตามพื้นอ่ะ เวลามัน เอ่อ เวลามันอยู่บนพื้นอ่ะ มันก็จะอยู่กันเป็นกระจุกเป็นก้อนๆอ่ะ เห็นแล้วมันเหมือนแบบเหมือนใบไม้อยู่บนพื้นอ่ะ แต่ว่าเป็นผีเสื้อ พอเข้าไปใกล้แล้วมันก็บินขึ้นท้องฟ้า โอ้โหโคตรสวย อันนี้คือความประทับใจแรกเลย คือเข้าไปแต่ระหว่างทางเนี่ยก็เห็นผีเสื้อเต็มทางแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ พอเจอผีเสื้อเสร็จปุ๊บ เออผีเสื้อเจอตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะครับ แล้วก็พอนั่งรถนำเที่ยวเข้าไปเนี่ย พี่ไกด์เนี่ยเขาก็จะเล่าถึงเรื่องของช้างแล้วก็กระทิง อธิบายว่าช้างเนี่ยเป็นยังไงที่กุยอุทยานกุยมีช้างกี่ตัว มีกระทิงอยู่กี่ตัว แล้วก็ข้อควรระวังแล้วก็ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับช้างแล้วก็กระทิงนะครับ สัตว์ที่เราจะได้เห็นหลักๆในอุทยานก็คือช้างกับกระทิงเนาะแต่ว่ามันก็มีสัตว์อื่นด้วย อย่างเช่นนก อย่างเช่น หมาจิ้งจอก เอ้ยหมาหมาใน แต่ว่าผมไม่ได้เจอนะ แล้วก็หมีอะไรพวกเนี้ยก็หาเจอได้ยากเหมือนกันครับ หลักๆก็คือช้างกับกระทิงแล้วก็นกที่จะเห็นอยู่สามตัวนี้ แล้วก็เรื่องต้นไม้อะไรพี่เขาก็มีความรู้แล้วเขาก็เล่าเรื่องต้นไม้ให้ฟังด้วยนะครับ เอ่อโดยที่ข้างในเนี่ยจะมีจุดเช็คอินอยู่สามจุด จุดเช็คอินก็คือเป็นจุดแบบ เอ่อเป็นจุดที่จะเป็นลานกว้างๆแล้วก็จะเห็นช้างกับกระทิงอยู่บนลานนั้นนะครับ แล้วก็จะมีลานกว้างๆอยู่สามจุดจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วแต่เอาเป็นว่าสวยทุกที่เลยนะครับ คือแต่ละจุดอ่ะมันก็จะเป็นลานหญ้าสนามหญ้ากว้างๆ แต่ว่ามันก็จะอยู่ไกลเราหน่อยนะ แล้วเราก็จะเห็นช้างกับกระทิง แล้วแบบมันสวยมันเป็นสนามหญ้าที่สวยมากอ่ะไม่ผิดหวังเลยสักที่หนึ่ง แล้วก็อากาศก็ดีวันที่ผมไป อืม ไปดูช้างไปดูกระทิง แล้วก็ถ้าโชคดีมากๆเนี่ย เอ่อนอกจากที่จุด นอกจากจุด เอ่อชมวิวสามจุดนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นช้างกับกระทิงข้างทางด้วย ซึ่งตอนที่ผมไปมาเนี่ย ก็เจอกระชิกระทิง เอ้ย ก็เจอกระทิงแบบ ระยะใกล้พอสมควรเลย ใกล้รถพอสมควร ใกล้รถนำเที่ยวพอสมควรเลย แล้วก็เจอช้างวิ่งผ่าน ไม่ใช่วิ่ง เจอผ่าน เจอช้างเดินผ่านถนนด้วย เออ เดินตัดถนนด้วยแบบอยู่ใกล้มาก ก็เป็นโอกาสดีๆนะ แล้วแต่ดวงนะอันนี้ แล้วก็พี่ไกด์เนี่ยเขาก็ใจดีแล้วก็แบบเป็นมิตรมากๆ เพราะว่ามันเป็นแบบ private trip ไง แล้วเราจะคุยจะถามอะไรพี่เขาเขาก็แบบกันเองกับเราอ่ะ อืม แล้วก็ดูแลทั่วถึงมากๆนะครับ อยากจอดตรงไหน อยากดูตรงไหน อยากรับคำอธิบายอะไร เขาจัดให้ได้ทุกอย่างเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ ในทริปก็คือเราก็จะไปดูช้างตามจุดต่างๆ ดูกระทิงตามจุดต่างๆ แล้วก็ เอ่อ แต่ละจุดก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปสวยมากๆนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมไปไปเจอพี่ที่เขาเป็นช่างถ่ายภาพ เขาเข้ามาถ่ายภาพช้าง ภาพ เอ่อ ที่อุทยานกุยมันจะมีช้างตัวหนึ่ง พี่เขาเล่าให้ฟังว่ามันชื่อหูลู่ ใช่ป่าวะ เออ น่าจะชื่อหูลู่ หูลู่ก็คือมันจะเป็นช้างที่พี่เขาบอกว่าเป็นช้างที่สวยที่สุดในประเทศ หรืออาจจะในโลกด้วยซ้ำ คือมันเป็นช้างตัวเมียที่ตัวใหญ่มาก แล้วก็ เอ้ย มันชื่อหูลู่เพราะว่าหูมันอาจจะตกๆนิดนึง ก็เลยชื่อหูลู่ ซึ่งก็ พอฟังจากพี่เขาแล้วมันก็แบบฟังเรื่องราวจากคนที่เขาอินในเรื่องนั้นๆน่ะ เขาอินเรื่องช้างเนี่ยแล้วเขามาเล่าโอ้โห ทวีคูณความประทับใจขึ้นไปอีกในทริปนี้ ก็เลยเป็นทริปที่โชคดีมากๆเจอช้างระยะใกล้เจอกระทิงระยะใกล้ เห็นช้างเกือบยี่สิบตัวเห็นไปสิบเจ็ดตัวนับช้างกัน แล้วก็เจอพี่ที่เขามีความรู้ ที่ช่างถ่ายภาพแล้วเขาก็เปิดรูปเปิดรูปรูปนู้นรูปนี้ให้ดู อ่าอิ่มอิ่มเลยทริปนี้ ก็สำหรับราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะอย่างที่บอกไป เอ่อถามว่ารู้สึกคุ้มค่าคุ้มเวลาไหมคุ้มมากๆ ก็แนะนำอยากให้ไปเที่ยวกันแล้วก็เอ่อ หลังจากที่เสร็จแล้วประมาณหกโมงใช่ไหมมันจะเริ่มมืดเนาะแต่ว่าทางออกอ่ะ ทางออกมาถนนเพชรเกษมอ่ะตอนออกมามันก็ระยะทางประมาณสามสิบกิโลเมตรนะแต่ว่ามันเป็นทางตรงอย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ค่อยเลี้ยวเยอะ ก็วิ่งตรงๆแล้วก็ถนนมันก็มีไฟสว่างค่อนข้างสว่าง ดังนั้นก็ไม่ได้ต้องกังวลเรื่องเออจะออกมืดออกดึกอะไรนะครับ ถนนสว่างดี ดีทุกอย่างเลยสรุปแล้วนะครับแต่ว่าราคาอาจจะสูงนิดนึง ถ้าคิดว่า เออ หนึ่งก็คือมันเป็นช้างธรรมชาติที่ เราก็จะได้ลุ้นด้วยว่าเราจะได้เจอตรงไหนมันไม่ได้เป็นอะไรที่เซตไว้เป็นที่อะไรที่ธรรมชาติล้วนๆแล้วก็แบบ นี่แหละมันคือความตื่นเต้นอย่างหนึ่ง แล้วก็พี่ๆเป็นมิตรแล้วก็บรรยากาศโคตรสวยครับ สามอย่างเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมพูดได้เลยว่าผมอะรู้สึกคุ้ม คุ้มค่ากับเวลาแล้วก็เงินที่เสียไปมากๆ ก็รีวิวทริปจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ